Civic เอฟ ซี นะครับ หนึ่งจุดห้า RS Turbo นะครับ ในตลาดมีน้อยมาก ๆ เลยนะครับ key ของคันนี้คือความมันในการขับขี่ อยากขับแรง ขับสวย ขับเท่แต่งจากโรงงานพร้อมออปชั่นดี ๆ นะ ตอบโจทย์แน่นอน คนถึงตามหาตัวนี้กันค่อนข้างเยอะทีเดียว ป้ายแดงมือเดียวแล้วก็เลขไมล์แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองสภาพดีมาก ๆ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ยอดผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน บาทนะครับ ขับสนุกดีไซน์สวย แล้วก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่หายากแล้วก็ราคาแข็งมาก ๆ เลยนะ ใครที่มองหา Civic เอฟ ซี แบบขับสนุกสนุกคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน สวัสดีครับ เจมส์ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Honda Civic เอฟ ซี นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวพิเศษมาก ๆ เลยนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า RS Turbo นะครับ ในตลาดมีน้อยมาก ๆ เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหา Civic เอฟ ซี แบบอยากขับแบบสนุกสนุกจริง ๆ นะครับ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสวยงามชุดแต่งที่มากับรถคันนี้เนี่ยทำให้ Honda Civic คันนี้แตกต่างจาก Honda Civic ที่ขับอยู่ในถนนมาก ๆ เลยนะครับ เชื่อว่าแฟนๆ เอฟ ซี หลาย ๆ คนนะครับ Civic เอฟ ซี หนึ่งในรถในฝันของเขาก็คือต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ เพราะว่าความแรงของเขาเนี่ยถึงแม้เขาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินแค่ พันห้าร้อย ซีซีนะครับ แต่เทอร์โบที่เขาใส่ไปเนี่ยทำให้ตัวนี้มีแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับ เอาง่ายๆเทียบง่ายๆก็พอๆกับพวก Accord Camry เลยนะครับ ตัวเขาเล็กกว่าด้วยนะครับ แล้วก็แรงบิดเขาให้ถึง สองร้อยยี่สิบ นิวตัน ภาษาชาวบ้านง่ายๆเลย อยากขับแรง ขับสวย ขับเท่แต่งจากโรงงานพร้อมออปชั่นดีๆนะ ตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์มากเลยสำหรับรุ่นนี้ครับ ดีไซน์ที่มันแบบไม่เหมือน Honda Civic เอฟ ซี ทั่วไปนะครับ เริ่มตั้งแต่ตัวนี้เลย เห็นไหมสีดำที่ใส่มาทั้งหมดในส่วนของตัวกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็เห็นเลยว่าไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็น แอล อี ดี เต็มระบบไฟหน้าเหมือน Accord เลย เพราะฉะนั้นดูรถด้านหน้าปุ๊บเนี่ยรถจะดูหล่อเท่มากๆ ด้านข้างของเขาเนี่ยเขาให้ล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด มาเป็นลาย two-tone นะครับ ซึ่งลายเนี้ยมันเป็นลายสำหรับตัว Civic เอฟ ซี RS Turbo โดยเฉพาะนะครับนะแล้วมันตัดกับสีขาวทำให้รถคันนี้ดูสวยมากๆ แล้วหลังก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เด่นของตัว RS Turbo นะครับ ก็คือในส่วนของตัวสปอยเลอร์แบบ wing อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ พร้อมสัญลักษณ์ RS Turbo เนาะดูแล้วมันแบบหล่อน่าใช้เป็นรถสีขาวแล้วก็เดี๋ยวไปดูสภาพภายในกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหน ภายในนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Civic เอฟ ซี แล้วนะครับ คันนี้ออกห้างล้านสองเลยทีเดียวนะครับ ก็พอๆกับตัวพวก Camry Accord เลยนะ อีกนิดเดียวก็ได้แล้ว แต่ว่าตัวนี้มันมีความท็อปของมันจริงๆนะครับ ตัวเบาะนี่ก็เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้เบาะปรับไฟฟ้า คู่หน้ามาเลยนะครับ มีในส่วนของตัวหน้าจอแบบทัชสกรีนให้นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึงระบบ Honda Lane Watch นะครับ อันนี้คันนี้ก็มีมาให้ครบแล้วนะครับ เวลาดูครับ ก็ถือว่ากล้องชัดพอสมควรนะ อันนี้ใช้งานได้มีประโยชน์นะครับ เวลาที่เราขับรถแล้วเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บ มันจะส่องให้เห็นเลยว่าด้านซ้ายมีรถไหมบางทีมุมอับรถมาจอดฝั่งฝั่งนี้หรือพวกมอเตอร์ไซค์นะครับ เราจะมองเห็นได้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะครับ ก็เป็นระบบที่มีให้ในคันนี้เรียบร้อยแล้ว นอกนั้นฟังก์ชันอื่นมีให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cruise Control ต่างๆนะครับ ไฮไลท์ของรถคันนี้คือความขับสนุกนั่นเองนะครับ ตัวรุ่นนี้มีในส่วนของ Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นรถแรงด้วยนะครับ มี Paddle Shift มาให้เราปรับเปลี่ยนเกียร์แบบมันๆด้วยเหมือนเกียร์ธรรมดาด้วย ยิ่งเพิ่มความสนุกให้กับการขับรถคันนี้รวมถึงมีโหมดเกียร์แบบสปอร์ตให้ด้วยนะครับ ถ้าเปลี่ยนโหมดสปอร์ตปุ๊บอัตราเร่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปนะครับ คันนี้จึงเป็นหนึ่งรถที่ขับแล้วพุ่งสนุกมากๆ คนถึงตามหาตัวนี้กันค่อนข้างเยอะทีเดียว ความพิเศษของรถคันนี้นะครับ คือเป็นรถป้ายแดงมือเดียว แล้วก็เลขไมล์แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นเองกับรถปี สองพันสิบหก ซึ่งถือว่าเป็นรถที่วิ่งน้อยมากๆนะครับ ของจริงเนี่ยสภาพดีมากๆ อยากให้ได้ลองดูอยากให้ได้ไปใช้จริงๆ ถ้าใครได้คันนี้ไปนะครับ ฟังก์ชันอื่นที่ให้มาก็พวกเบรกมือไฟฟ้านะครับรุ่นนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เก็บแก้วตรงกลางนี่ก็ถือว่าค่อนข้างให้กว้างขวางทีเดียวนะครับ ตัวเบาะ ใหญ่เลยครับ นั่งสบายนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าคีย์ของคันนี้คือความมันในการขับขี่ ส่วนคนที่กังวลว่าโหแล้วมันแรงแล้วมันจะประหยัดน้ำมันไหนนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นเครื่องแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับ แล้วใส่เทอร์โบเข้าไปเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองเขาถือว่าทำได้ดีนะครับ อยู่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันพอๆกับรถระดับรถเล็กๆ หรือว่าอีโคคาร์เลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราไม่ได้เหยียบนะวงเล็บ แต่ถ้าเราเหยียบอัดๆ อัตราสิ้นเปลืองจะไม่ใช่ประมาณนี้นะครับ ก็จะกินสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ได้ทั้งความแรงดีไซน์ที่มันหล่อกว่าคนอื่นเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของการประหยัดน้ำมันก็ได้ไปในตัวด้วย คันนี้เรียกว่า ครบเลยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่ราคาแข็งมากเลยอยากแนะนำให้ใครใช้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อรุ่นนี้ไปไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องของราคาตก บอกเลยว่าราคาดีมากครับ ขับอีก ห้า ปี ผมว่าก็ยังหายไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่บางคนเขาเก็บสะสมกันนะครับ เพราะว่าในตลาดเอง หนึ่งจุดห้า RS Turbo ต้องวงเล็บว่ามี RS ด้วยนะครับ เป็นตัวที่มีไม่ได้เยอะมากจริงๆในตลาดนะครับ เพราะว่าราคาออกห้างมันค่อนข้างสูงเลยทีเดียว โดยสรุปนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถที่ขับสนุกดีไซน์สวย แล้วก็เป็นหนึ่งในรุ่นที่หายากแล้วก็ราคาแข็งมากๆเลยนะ ใครที่มองหา Civic เอฟ ซี แบบขับสนุกสนุกคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับใครอยากได้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ยอดผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ อยากขับรถที่ ซิ่งด้วยขับใช้ประจำวันได้ด้วยนะครับ แล้วก็ดีไซน์เท่ด้วยนะครับ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับ ขับแล้วก็หล่อดีนะครับเน้นความแรงความสนุกคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็ใครกังวลในส่วนของการซ่อมแซมนะครับคันนี้เรามีการรับประกันให้นะครับ เครื่องยนต์และเกียร์นะครับ สอง ปีหรือ หมื่น กิโลเมตรนะครับ รวมถึงรับประกันความพึงพอใจนะครับ คืนรถได้ใน เจ็ด วันหลังจากที่ออกไปแล้วนะครับ และก็หากพบภายหลังนะครับว่าชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อนะครับ เรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นหมดความกังวลเรื่องนี้ได้เลยนะครับ และใครกังวลเรื่องเงินดาวน์นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ คันนี้จัดได้เต็มนะครับ แล้วก็เรามีไฟแนนซ์ไปบริการทั่วประเทศนะครับ ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวรวมถึงบริการส่งรถถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ สุดท้ายฝากด้วยนะครับ ใครที่มี Honda Civic เอฟ ซี สวยๆนะครับ สีขาวยิ่งดีนะครับ สีขาวเนี่ยซื้อแพงกว่าสีบรอนซ์เงินทั่วไปเนี่ยประมาณ สองถึงห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะ บอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับเผื่อว่ามีรถรุ่นนี้นะครับ เรายินดีซื้อราคาถึงใจแน่นอน แล้วก็ซื้อถึงหน้าบ้านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ